องค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จัดงานสรงน้ำพระเจ้าองค์ตื้อ พระพุทธรูปคู่แฝด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ที่วัดสว่างวงเจียม บ้านนาคอ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 อุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานบุญเดือน 5 สรงน้ำพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ โดยมีนายสราวุธ เพ็ญพัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง นายประสิทธิ์นามพิมพ์ กำนันตำบลหนามแท่ง พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน อสม และหัวหน้าส่วนราชการในตำบลหนามแท่ง ร่วมกันจัดงานเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ปีนี้วัฒนธรรมจังหวัดประกาศให้เป็นบุญประเพณีของตำบลหนามแท่ง เคยปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณทุกปี โดยมีกิจกรรมเช่น การประกวด การก่อเจดีย์ทราย การแข่งขันส้มตำลีลา มีการแสดงหมอลำ แข่งขันฟ้อนลำ มีการรดน้ำเจดีย์อดีตเจ้าคณะตำบลหนามแท่ง พ่อฐานสิงห์ ซึ่งมรณภาพไปแล้ว ซึ่งปีนี้มีพุทธศาสนิกชนในตำบลหนามแท่ง และบ้านใกล้เคียงมาร่วมงานบุญในครั้งนี้มากกว่าทุกๆปี พระเจ้าองค์ตื้อที่ประดิษฐาน ณ วัดสว่างวงเจียมบ้านนาคอแห่งนี้ มีความเชื่อว่าเป็นพระคู่แฝดกับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ พระวัดปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ทุกๆปีในวันที่ 25 เดือนเมษายนจะมีการจัดงานสรงน้ำพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป